ขอกราบสวัสดีครับ บรรดาท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอาจารย์หม้อ ทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดง มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทั้งสามเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับ เหรียญเงินหน้ากากทองคำแท้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เอาดูเหรียญนี้ก่อนเลยครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก่อนเลย ครับเหรียญเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับ ดูนะครับ ดูความงดงามขององค์พระนะครับ ดูหน้าตานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ หน้ากากทองคำเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยา ดำไว้นะครับ ลงยาดำไว้ ดูนะดูตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ใหญ่ๆให้สุดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับ อ้าวมาชมเลยครับ ดูว่าแท้แบบไหนนะครับ ผมเคยทำคลิปก่อนๆนู้นมานะครับทำคลิปแรกๆมา2-3คลิปแล้ว ผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าแท้แบบไหนอะไรแบบไหนท่านแรกผมจะให้ดู ดวงตาของพ่อก่อนนะครับดวงตาเมตตานะครับ เมตตาจะคมมากครับ จะเล็กและคมมากสวย เม็ดใส สวยมากครับ ครับดูเมตตาหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญทองคำนะเป็นเหรียญทองคำนะครับ ท่านดูนะครับเดี๋ยวดู เลขพศนะครับพศ 2503นะครับ <coughs> ดูนะครับ ดูความชัดเจนนะครับดูความชัดเจนนะครับ ถ้าพระแท้นะครับสแกนไปปุ๊บคือเห็นในเนื้อองค์นะครับจะเห็นมวลสารเห็นอะไรแวบๆแวบๆมันคล้ายๆเหมือนอย่าง มีหลากหลายสีนะครับสีแสดสี เหลืองสีอะไรเหมือนดูดีๆก็เหมือนอย่างไงดวงดาว บนท้องฟ้าในยามค่ำคืนนะครับถ้าของแท้ถ้าของ ไม่แท้นี่จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ครับดูให้ดีนะครับ อายุ 82 ปีครับ ครับดูเนื้อครับเนื้อสวย งดงามมากครับดู ผมจะให้ดู พระครู ญาณวิราชนะครับ สังเกตดูอะไรให้ดีนะครับ ยานวิราชดูตัวหนังสือวอแหวนนะครับดูวอแหวนนะฮะเป็นแบบไหนนะพระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับยานวิราช วงเล็บนะครับวงเล็บว่าแดงนะครับเราดูให้ดีนะครับ นี่ผมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับชัดเจนไหมครับพระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้มีอีกหนึ่งเหรียญนะผมจะดูตัวอย่าง เหรียญนี้นี่ก็แท้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ พระครู ยานวิราชนะดูววินะครับ เหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแต่ก็แท้เหมือนกันนะครับท่านดูตัวหนังสือดีนะครับ ครับดูตัวหนังสือดีสระเอนะครับสระเอ แดงนะครับวงเล็บว่าแดง นี่ครับตัวหนังสือตรงนี้มันลงยาไว้จะมองไม่เท่าไหร่ครับพระผ่านการใช้งานมาเยอะนะองค์นี้นะ ตัวหนังสือจะ เล็กน้อยครับ เราดูแบบนี้ดีกว่า ครับดูเนื้อครับ มีหลากหลายสีนะครับ เนื้อในของพระนะครับ แล้วกลับมาดูองค์นี้ใหม่ องค์นี้เป็นลงยาไว้นะครับเนื้อในลงยา นะครับ ไม่นิ่งนะครับมือผมไม่นิ่งครับโทษทีนะครับ นี่ผมเน้นย้ำนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับถ้าเหรียญของท่านมีแบบลักษณะนี้นะครับผม เน้นเลยนะครับ ดูครับดูคำว่าวงเล็บแดงตัวเดียวนะครับถ้าท่านเหมือนแบบนี้แท้1,000,000% นะครับ แท้1,000,000% องค์นี้องค์นะครับ องค์นี้องค์นะครับ ครับดูนะครับเป็นโดนัทนะครับดูเลข3 ดูเมตตานะครับดูเมตตา องค์นี้ลงยาไว้นะครับลงยาไว้ ดูนะครับ ดู คำว่าแดงนะครับ คำว่าแดง ลงยาไว้จะมองไม่ค่อยเห็นต้องขยายให้ดีนะครับ ดูครูวิลาศนะครับ ตัวหนังสือนะวอแหวนนะครับก็หมวดหัวมาทับอะไรไว้เห็นหรือเปล่าครับ หมวดหัวมาทับอะไรไว้ครับดูแค่นี้ตัวนี้ตัวเดียวก็จบครับ จบเลยนะครับ จากเรื่อง เงินนะครับเรื่องเงิน ครับดูเนื้อเงินนั่นเดี๋ยวท่านดูแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ลักษณะสีสันแบบนี้นะพระเจาะเข้าไปแล้วนะเห็นสีสันแบบนี้แท้1,000,000%นะครับดูให้ดีนะครับแท้1,000,000%ถ้าเจาะเข้าไปแล้วนะจับเจาะเข้าไปในเนื้อ ในมวลสารเยอะๆจะเห็นนะครับจะเห็น มวลสาร ครับ นี่ครับท่านเห็นอะไรเปล่าครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าถ่ายไปเห็นแล้วแต่ภาพออกมาแบบนี้นะแท้แน่นอนนะครับ แท้แน่นอน ครับสังเกตดูดี ครับดูเห็นหลากหลายสีเห็นหรือเปล่าครับ ถ้าจับภาพออกมาได้แบบนี้นะครับแท้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าจะรู้ว่า องค์ไหนใช่ไม่ใช่ต้องไปสแกนด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับยืนยันผลอีกทีแต่ลักษณะนี้ผมเก็บหมดถ้าเจอแบบนี้นะครับผมเก็บหมด อย่างดูองค์นี้นะครับ มันก็เป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมด ครับดูครับ ดูครับ จะมีหลากหลายสีเหมือนเรามองเห็นดูบนดาวบนท้องฟ้ายิบยับยิบยับแล้วจะมีประกายไปแบบนี้นะครับ อยู่ในเนื้อมวลสารที่เนื้อโลหะผสมไว้ในนั้นนะครับต้องตรวจพบอย่างน้อย9ชนิดนะครับ ต้องเจอแบบนี้เท่านั้นนะครับพระแท้นะครับ ส่องเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ที่จุดจ่ายตังค์ได้เลยสำหรับผมที่ค้นพบ ดูที่คำว่าแดงหรือภูวิลาศนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผม มือผมไม่นิ่งครับดูครับ เห็นหรือเปล่าครับนี่พระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ท่านสังเกตอะไรหรือเปล่า ดูสังเกตบัวแหวนนะครับบัวแหวน เป็นทองคำนะครับรุ่นนี้ เหรียญชุดนี้เป็นทองคำแท้นะครับหน้ากากทองคำ2เหรียญนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ 0946204471 ครับ 0946204471 กล้องจับยากนะครับ ซูมภาพซูมยากเหลือเกิน เอาละได้ก็โอเค ดูนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม แท้ไม่แท้ท่านดูเองนะครับ นี่ที่ตัวอุผมเคยเน้นย้ำนะครับ ตัวอุต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอุ เนื้อต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เจาะลงไปแล้ว อันนี้ฝากขอบพระคุณทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจนะครับ 0946204471 นะครับ สวัสดีครับ